ทดลองเปิดใช้งาน YouTube Premium พร้อมกัน สี่ อุปกรณ์หรือว่า สี่ เครื่อง เรามาดูกันครับว่า หนึ่ง Account หรือว่า หนึ่ง Email เนี่ยสามารถเปิดใช้งาน YouTube Premium พร้อมกันได้ทั้งหมด สี่ เครื่องไหม อันนี้จะมีทีวี iPad มือถือแล้วก็คอมอีกเครื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมวันนี้เราก็จะมาแปลกตานิดนึงเนาะปกติเราก็จะมานั่งหน้าคอมนะครับผมแล้วก็มีรูปผมเข้ามาเนาะแต่ว่าอันนี้จะมาทดสอบการใช้งาน YouTube Premium นะผมที่ผมเปิดแชร์ใช้งานอยู่นะพอดีผมเปิดบ้านแชร์ YouTube Premium อยู่แล้วก็มีลูกบ้านเนี่ยสมาชิกเนี่ยสงสัยถามมาว่าเอ้ยมันเปิดใช้งานพร้อมกันได้กี่อุปกรณ์นะผมแล้วก็ผมก็ไปศึกษามาเนาะว่า YouTube Premium เนี่ยทาง Google เนี่ยมีการเคลมว่าล็อกอินใช้งานสูงสุดอีกสี่เครื่องหรือว่าสี่อุปกรณ์แล้วก็เปิดใช้งานสูงสุดเนี่ยพร้อมกันสองอุปกรณ์ทีนี้ก็เลยจะมา test ให้เห็นเลยว่าเอ้ยถ้าเราเปิดใช้งานพร้อมกันสี่อุปกรณ์เนี่ยจะเป็นยังไงนะผมหรือว่ามากกว่าสองอุปกรณ์เนี่ยจะเป็นยังไงนะผมอ่าโอเคก่อนอื่นนะผมก็มาแนะนำอุปกรณ์ก่อนเนาะก็จะมีทีวีนะผมคอมนะผมแล้วก็ iPad นะผมแล้วก็มีมือถืออีกเครื่องนึงที่จริงมีอ่า MacBook ด้วยนะผมแต่ว่าไม่ได้ test เนาะเอาแค่สี่อุปกรณ์นี้ก่อนนะผมซึ่งแต่ละอุปกรณ์เนี่ยก็จะล็อกอิน Email ไว้เนาะสังเกตนะเป็น Email นะผมนี่ตามนี้ผมหนึ่งหกนะผม t i t y t p หนึ่งหก at gmail dot com นะผม เรามาดูที่คอมบ้างว่าเป็นหนึ่งหกหรือเปล่านะผม อ่ะชื่อเดียวกันนะผม Email เดียวกันเนาะ t i t y t p หนึ่งหก at gmail dot com นะผม ไปที่ iPad บ้างนะผม ตามนี้เนาะเป็น Email เดียวกันนะผมยืนยันนะ อ่า มาที่มือถือบ้างครับผมมือถือ ปึ๊บ วาย ที พี ที ไอ ที วาย ที พี หนึ่งหก เหมือนกันนะโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันพร้อมกันนะผมว่าจะเป็นยังไงอันนี้เป็นคลิป test สั้นๆนะผมเดี๋ยวจะบอกว่าถ้าต้องการแชร์ YouTube Premium กับผมเนี่ยในราคาที่มันถูกกว่าซื้อเองแน่นอนเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะผมโอเคเดี๋ยวผมเปิดเป็นช่องของผมแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะผมโอเค เป็นคลิปนี้แล้วกันอันนี้อันนี้เปิดเครื่องที่หนึ่งนะผมเปิดเครื่องที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมปิดเสียงไว้นะอ่ะเครื่องที่สอง iPad นะผม เปิดคลิปตัวเองเหมือนกันเครื่องที่สาม ก็จะเปิดคลิปตัวเองเหมือนเดิมนะผม อ่ะ iPad เปิดเรียบร้อยแล้วนะ คอมเปิดเรียบร้อยแล้วครับผมคอมเปิดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ iPad เปิดเรียบร้อยแล้ว มือถือ ตึ๊บ อ่ะคลิปนี้แล้วกันครับผมโอเค ตอนนี้ผมเปิดใช้งานพร้อมกันสี่อุปกรณ์เรียบร้อยนะผม นี่อันนี้ทีวีเปิดได้นะผมด้วย Email เดียว อ่า iPad เปิดได้นะผมด้วย Email เดียวนะครับผม Email เดียวกัน มือถือเปิดได้นะผมด้วย Email เดียวกันเนี่ยยังเล่นอยู่เลยปกติไม่มีโฆษณากั้นนะผม อ่าแล้วก็คอมก็เปิดได้เหมือนกันนะผมไม่มีโฆษณากั้นเหมือนกันด้วย Email เดียวนะผมสรุปว่าที่ Google เขาเคลมมาเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเคลมมาถูกต้องหรือเปล่านะก็ ลองมา test ดูนะผมว่ามันใช้งานได้สรุปมันก็เปิดได้นะผมด้วย Account เดียวนะครับผมใครสนใจใช้งานนะผม YouTube Premium เนาะสามารถเข้ามาร่วมแชร์กันได้นะผมที่ ไลน์ TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปนะผมจะมีลิงก์ทางเข้าเข้าไปอยู่เนาะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือว่าเข้าไปสอบถามได้นะผมปกติเราจะซื้อเองด้วยราคาหนึ่งนะผมแต่ถ้าเรามาแชร์เนี่ยมันจะถูกลงกว่าซื้อเองแน่นอนนะผมแล้วก็มีแอดมินดูแลให้ด้วยนะครับผมใครสนใจใช้งานก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ครับสำหรับสิทธิประโยชน์ของ YouTube Premium นมหลักๆก็จะเป็นดูวิดีโอแบบไม่มีโฆษณากั้นนะครับผมแล้วก็สามารถฟังเพลงแบบปิดหน้าจอได้ดูวิดีโอแบบปิดหน้าจอได้นะครับผมมี YouTube Music ให้ดูสามารถดาวน์โหลดเพลงมาไว้ที่เครื่องเพื่อฟังออฟไลน์ได้เลยหลักๆฟีเจอร์ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมว่าผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับผม